สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาลองพูดถึงเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะครับ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย หลักๆเบื้องต้นเลยเราก็ต้องมา ดูก่อนว่า มันเป็นยังไงส่วนใหญ่แบบที่ง่ายๆเลย เศษส่วนนี่มันมาเกิดจากการแบ่งถูกไหม พอมันแบ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเออเราส่วนที่เราเอามาเนี่ย ส่วนไหนมันมากหรือน้อยกว่ากันหรือเท่ากัน แต่ทีนี้ ถ้ามันแบ่งเท่ากันแบบตัวส่วนเท่ากันเนี่ย อันนี้จะง่ายเลย อย่างเช่น เศษสามส่วนแปดกับเศษห้าส่วนแปดเนี่ย มันดูไม่ยากเลยคือเราเปรียบเทียบ โดยการพิจารณาตัวเศษโดยตรงได้เลย เนื่องจากตัวส่วนเท่ากันลองดูจากภาพเอาก็ได้ครับ อ่ะแบบนี้ครับ อ่ะมันแบ่งแปดส่วนเหมือนกันนะ เราก็ดูจำนวนช่องเอา อย่างเศษสามส่วนแปดก็เหมือนเราแบ่งแปดช่องแล้วก็ เอามาสามช่องถูกไหม ถ้าเศษห้าส่วนแปดก็ แบ่งแปดช่องแล้วก็เอามาห้าช่อง เราก็เห็นจากภาพแล้วว่า เศษสามส่วนแปดเนี่ย มันมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนแปด อันนี้มันดูกันไม่ยากนะถ้ากรณีที่ส่วนเท่ากันครับ แต่ ถ้าส่วนไม่เท่ากันล่ะ เราจะเปรียบเทียบยังไง กรณีนี้นะครับเราจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนครับ โดยอาจจะทำตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองเนี่ยครับให้มีค่าเท่ากับคอรนอของตัวส่วนเดิม แล้วเราก็ใช้เรื่องของการ หาเศษส่วนที่เท่ากัน มาดูนะครับ มันก็ เป็นการปรับให้ตัวส่วนเท่ากันนั่นแหละแล้วทีนี้พอตัวส่วนเท่ากันปุ๊บ ตัวส่วนเท่ากันเราเปรียบเทียบตัวเศษได้เลยครับ <coughs> ก็อย่างเช่นถ้าเราดูภาพนี้ เศษสามส่วนสี่กับเศษห้าส่วนหก เออเดี๋ยวผมวาดเป็นภาพแล้วกัน อ่ะเศษสามส่วนสี่ อย่างนี้แล้วกัน อืม เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเศษห้าส่วนหก เดี๋ยวนะ สมมติวาดอย่างนี้แล้วกัน อ่าแบบนี้เศษห้าส่วนหก จะเห็นว่าเราแบ่งไม่เท่ากันถูกไหม หยิบมาส่วนที่หยิบมาก็หยิบมาไม่เท่ากัน มันเปรียบเทียบกันได้ยากเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ ตัวที่เราตัวที่ถูกแบ่งหรือก็คือตัวส่วนนะครับมันเท่ากัน อย่างเช่นเศษสามส่วนสี่เนี่ยถ้าเราปรับให้เป็น เศษเก้าส่วนสิบสอง แล้วก็ เศษห้าส่วนหกนี่ก็ปรับให้เป็น เศษสิบส่วนสิบสองเนาะเดี๋ยวมาดู เพราะว่าเราใช้เรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันมาช่วย ทีนี้มันจะเปรียบเทียบกันได้ละ อ่ะอย่างนี้ครับ อ่าแบบนี้ เศษเก้าส่วนสิบสองก็เหมือนเราแบ่งสิบสองส่วนแล้วเอามาเก้าส่วนแบบนี้ครับ ถ้าแบ่ง เศษสิบส่วนสิบสอง แบบนี้ ถ้าลองมองดู ก็จะเห็นว่า เราจะเห็นละ พอแบ่งส่วนมันเท่ากัน เราหยิบ ดูตัวเศษอย่างเดียวเลย ก็จะเห็นว่าเศษเก้าส่วนสิบสองเนี่ยมีค่าน้อยกว่า เศษสิบส่วนสิบสองมันก็พอจะสรุปได้ครับว่า เศษสามส่วนสี่ มีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนหกครับ ทีนี้ เราก็มาดูกันเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนคละและเศษเกินนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ยเขาให้เปรียบเทียบระหว่างจำนวนคละกับเศษเกิน เรามีสองทางเลือกครับว่าจะทำแบบไหน คือ จะทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนกัน ก็ได้หรือจะทำให้เป็นเศษเกินเหมือนกันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นจำนวนคละเหมือนกันเนี่ย มันจะง่ายหน่อยตรงที่ว่าเราพิจารณาจำนวนนับ ของจำนวนคละที่ว่านั้น ถ้าเกิดตัวไหนมากกว่าคือมากกว่าเลยครับ แต่ถ้ามันเท่ากัน เราก็ค่อยไปดูที่เศษส่วนแท้เอาก็ได้ครับ อันนี้ไม่ยาก ส่วนถ้าเป็นเศษเกินอันนี้ เราก็ มาเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยครับ แต่ว่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทำส่วนเท่ากันแล้วเราเปรียบเทียบตัวเศษ ไม่ยากครับอันนี้ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่าง เศษสามสิบเจ็ดส่วนหกกับเก้าเศษสามส่วนสี่ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองวิธีนะครับ ถ้าเราเลือกทำเป็นเศษเกินก่อน เราก็ปรับเก้าเศษสามส่วนสี่นะครับเป็น เศษสามสิบเก้าส่วนสี่ อันนี้ถ้าใครไม่แน่ใจเรื่องวิธีการว่าทำยังไงก็ กลับทบทวนได้นะครับในคลิปก่อนหน้านะครับ อ่า ทีนี้ ตัวส่วนมันมีอะไรบ้างมีหกกับสี่ถูกไหม เราก็ ทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ดีเป็นสิบสอง มันจะทำให้อะไรง่ายขึ้น เศษสามสิบเจ็ดส่วนหกก็จะมีค่าเป็น เศษเจ็ดสิบสี่ส่วนสิบสอง เศษสามสิบเก้าส่วนสี่ก็มีค่าเป็น เศษหนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสิบสอง เราจะเห็นเลยครับว่า เศษเจ็ดสิบสี่ส่วนสิบสองเนี่ย มีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสิบสอง เราจึงสรุปได้ว่า เศษสามสิบเจ็ดส่วนหกเนี่ยครับ มีค่าน้อยกว่าเก้าเศษสามส่วนสี่ครับ แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า เราเลือกที่จะ ทำเป็นจำนวนคละ มันก็ไม่ยากเหมือนกันครับ อันนี้จะง่ายเลยถ้าเกิดเป็นจำนวนคละลองดู เศษสามสิบเจ็ดส่วนหกเนี่ยครับมันมีค่าเป็นหกเศษหนึ่งส่วนหก และเราเห็นที่จำนวนนับไหมครับว่า มันเท่ากัน เอ้ยไม่ใช่เท่ากันมันไม่เท่ากัน จำนวนนับไม่เท่ากันหกมันน้อยกว่าเก้าถูกไหม เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าหกเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ยครับมันน้อยกว่า เก้าเศษสามส่วนสี่ เราก็สรุปได้เลยครับว่าเศษสามสิบเจ็ดส่วนหกน้อยกว่า เก้าเศษสามส่วนสี่นั่นเองครับ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างถัดไป เก้าเศษสามส่วนสี่กับเศษสิบเก้าส่วนสองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ แบบเศษเกินก็จะได้เป็น เศษสามสิบเก้าส่วนสี่ กับ เศษสิบเก้าส่วนสองถูกไหมครับ อันนี้เศษสิบเก้าส่วนสองนี่คือเท่าไหร่ก็คือ เศษสามสิบแปดส่วนสี่ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วเศษสามสิบเก้าส่วนสี่นะครับมันมีค่ามากกว่าเศษสามสิบแปดส่วนสี่ หรือก็คือเราสรุปได้ว่า เก้าเศษสามส่วนสี่ครับมีค่ามากกว่าเศษสิบเก้าส่วนสอง อันนี้ใช้แบบเศษเกินนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นจำนวนคละ เราก็จะได้ว่า เศษสิบเก้าส่วนสองนะครับมีค่าเท่ากับ เก้าเศษหนึ่งส่วนสอง แน่นอนว่า จำนวนนับมันเท่ากัน เราก็ไปดูตรงที่เป็นเศษส่วนแท้เอาครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า เศษหนึ่งส่วนสองนี่มันก็คือเศษสองส่วนสี่ถูกไหมครับ เราก็ได้ว่ามันเป็น เก้าเศษสามส่วนสี่ครับมีค่ามากกว่า เก้าเศษสองส่วนสี่ เราก็เลยสรุปได้ว่า เก้าเศษสามส่วนสี่ครับมันมีค่ามากกว่า เศษสิบเก้าส่วนสองครับผม มาดูกันต่อ ทีนี้ ในการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เอามาใช้ในการเรียงลำดับได้เหมือนกันครับ อย่างอันนี้โจทย์เขาให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ มีเก้าเศษสามส่วนสี่เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดเศษเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าแล้วก็ เศษสิบ เอ้ยสิบเศษหนึ่งส่วนสามครับ อ่า เดี๋ยวมาดู วิธีนะครับ ถ้าเราเลือกจะทำเป็นเศษเกิน เราก็ต้องทำเป็นเศษเกินให้หมด แล้วก็ปรับเลย เก้าเศษสามส่วนสี่ มีค่าเป็น เศษสามสิบเก้าส่วนสี่ และ สิบเศษหนึ่งส่วนสามก็มีค่าเป็นเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ ทีนี้เราก็มาลองหา คอรนอของตัวส่วนเลยครับ เราจะได้ว่า คอรนอของตัวส่วนนะครับก็คือ เจ็ดสิบสองนะครับ ก็คือทำตัวส่วนให้เป็นเจ็ดสิบสอง เราจะได้ว่า เก้าเศษสามส่วนสี่นะครับคือเศษสามเก้าส่วนสี่ ก็เอาสิบแปดไปคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เราจะได้เป็น ขอเวลาสักครู่ อ่ะ เจ็ดร้อยสองส่วนเจ็ดสิบสองนะครับ เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดถ้าเกิดปรับส่วนให้เป็นเจ็ดสิบสอง เราเอาเก้าไปคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ครับนี่ครับ เขียนให้ดูก็ได้ อันนี้ เรา จะได้เป็น หกร้อยเก้าสิบสามส่วน เจ็ดสิบสองครับ ทีนี้ เศษเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าเราเอาแปดไปคูณทั้งเศษและส่วนครับ เราต้องการปรับตัวส่วนให้เป็นเจ็ดสิบสองนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบแปดส่วนเจ็ดสิบสองครับ แล้วก็ เศษสามสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ เราเอายี่สิบสี่ไปคูณทั้งเศษและส่วนเอาครับ อย่างนี้ ก็จะได้เป็น สักครู่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่นะครับ ไม่ใช่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ถูกแล้วครับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองขออภัยด้วยเสียงไม่ค่อยดี เท่าไหร่อันนี้ ถ้าเรียงลำดับนะครับมันก็จะได้ว่า จากน้อยไปหามากนะครับก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบสามส่วนเจ็ดสิบสอง เจ็ดร้อยสองส่วนเจ็ดสิบสอง เจ็ดร้อยยี่สิบแปดส่วนเจ็ดสิบสองและ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองครับ เอ่อทีนี้มาดูต่อ เราก็ลองมาเขียนดูแต่ละตัวมันคือตัวไหนกันบ้างนะ เศษ หกร้อยเก้าสิบสามส่วนเจ็ดสิบสองมันก็คือ เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดย้อนกลับไป เจ็ดร้อยสองส่วนเจ็ดสิบสองก็คือเก้าสิบสามส่วนสี่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดส่วนเจ็ดสิบสองนี่ก็คือ เก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าแล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ สิบเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองครับ เอ่อ อันนี้คือใช้วิธีแบบ จำ ทำแบบใช้เศษเกินนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติจะปรับเป็น จำนวนคละนะครับ เดี๋ยวขอเขียนใหม่ก่อน มีเก้าเศษสามส่วนสี่เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปด เศษเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าแล้วก็สิบเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ถ้าปรับเป็นจำนวนคละเรามาดูนะครับ เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดเนี่ยจะมีค่าเป็น เก้าเศษห้าส่วนแปดครับ และ เศษเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้านะครับก็คือเป็น สิบ เศษหนึ่งส่วนเก้าครับ ที่จริงเนี่ย ถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยเรา จับกลุ่มเลยครับว่ากลุ่มไหนที่ เราจับกลุ่มจากจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าเลยครับแล้วค่อยมาดูเศษส่วนแท้เอาก็ได้ ก็คือเราเรียงลำดับจากจำนวนนับก่อน จะเห็นว่าเก้าอ่ะมันน้อยกว่าสิบถูกไหม แต่มันมีอย่างละสองตัวไง เพราะฉะนั้นเราก็จัดกลุ่มก่อนอ่าถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ข้างหน้านับด้วยเลขเก้า เราก็หา คอรนอตัวส่วนแค่ของกลุ่มนั้นก็พอแล้ว อย่างกลุ่มแรกก็คือ เก้าเศษสามส่วนสี่เราปรับตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ดีปรับตัวส่วนเป็นแปดเนาะ ก็เป็นเก้าเศษหกส่วนแปด โอเคทีนี้เราก็เห็นละ เก้าเศษห้าส่วนแปดเนี่ยมันน้อยกว่า เก้าเศษหกส่วนแปดถูกไหม อ่ะแล้วไปดูไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง สิบเศษหนึ่งส่วน เก้าอันนี้กับสิบเศษหนึ่งส่วนสาม เราปรับสิบเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ย ให้เป็นสิบเศษสามส่วนเก้า เราก็จะเห็นละสิบเศษหนึ่งส่วนเก้าเนี่ยมีค่าน้อยกว่า สิบ เศษสามส่วนเก้า เราจะเห็นเลย เก้าเศษห้าส่วนแปดน้อยกว่าเก้าเศษหกส่วนแปด และเก้าเศษหกส่วนแปดก็น้อยกว่าสิบเศษหนึ่งส่วนเก้า และ สิบเศษหนึ่งส่วนเก้านี่ก็คือน้อยกว่าสิบเศษสามส่วนเก้าเราย้อนกลับไปดูว่าแต่ละตัวมันคือตัวไหนบ้าง เก้าเศษ ห้าส่วนแปดมันก็คือเศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดอันนี้เรียงจากน้อยไปหามากนะ แล้วก็มี เก้าเศษสามส่วนสี่ มันก็คือเศษเก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าแล้วก็จบที่สิบเศษหนึ่งส่วนสามครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติขอจากมากไปหาน้อยก็ ทำได้เหมือนกันครับอันนี้ อย่างนี้มีเก้าเศษสามส่วนสี่ แปดเศษหนึ่งส่วนหก หกสิบส่วนเจ็ดแล้วก็ ห้าสิบห้าส่วนหกนะครับเราลองปรับเป็นเศษเกินก่อนถ้าเกิดว่าใช้วิธีเศษเกินนะก็จะเป็น เก้าเศษสามส่วนสี่เท่ากับ สามสิบเก้าส่วนสี่ แปดเศษหนึ่งส่วนหกก็จะเป็นเศษสี่สิบเก้าส่วนหก พวกหกสิบส่วนเจ็ดอยู่เหมือนเดิม ห้าสิบห้าส่วนหกอันนี้เหมือนเดิม ทีนี้เราทำตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ดี ถ้าดูจากอันนี้เราทำตัวส่วนเป็น แปดสิบสี่ จากเศษสามสิบเก้าส่วนสี่ปรับให้เป็นให้ส่วนเป็นแปดสิบสี่ก็คือเอายี่สิบเอ็ดไปคูณทั้งเศษและส่วน เรา จะได้เป็น <coughs> เศษแปดร้อยสิบเก้าส่วน แปดสิบสี่ เศษสี่สิบเก้าส่วนหกเราเอาสิบสี่ไปคูณทั้งเศษและส่วนเอา เราก็จะได้เป็น หกร้อยแปดสิบหกส่วน แปดสิบสี่ เศษหกสิบส่วนเจ็ดเราเอา สิบสองไปคูณทั้งเศษและส่วน ไม่ยากเลยก็ได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบส่วน แปดสิบสี่ เศษห้าสิบห้าส่วนสิบหกก็เอาสิบสี่ไปคูณทั้งเศษและส่วนเอา เราก็ได้เป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบส่วนแปดสิบสี่ เราเรียงจาก มากไปหาน้อยก็ได้เป็น เศษแปดร้อยสิบเก้าส่วนแปดสิบสี่ เศษเจ็ดร้อยเจ็ดสิบส่วนแปดสิบสี่ เศษเจ็ดร้อยยี่สิบส่วน แปดสิบสี่และสุดท้ายก็คือเศษหกร้อยแปดสิบหกส่วนแปดสิบสี่ เราก็ย้อนกลับไปดูว่าแต่ละตัวมันคือตัวไหน ตัวแรกสุดมากสุดก็คืออ่ะเก้าสิบสามส่วนสี่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบส่วนแปดสิบสี่นี่คือของอะไรก็คือเศษห้าสิบห้าส่วนหก เศษเจ็ดร้อยยี่สิบส่วนแปดสิบสี่ก็คือเศษหกสิบส่วนเจ็ด และสุดท้ายเลยคือ แปดเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าใช้เป็นจำนวนคละนะครับ เราก็แค่ปรับ เศษหกสิบส่วนเจ็ดเนี่ยครับมันเป็น แปดเศษสี่ส่วนเจ็ด และเศษห้าสิบห้าส่วนหก ก็เป็นเก้าเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบเราเปรียบเทียบกันแค่เฉพาะกลุ่มเลยก็ได้ กลุ่มมากเอาก่อน เก้าเศษสามส่วนสี่ก็คือ เก้าเศษเก้าส่วนสิบสองอันนี้ปรับเป็นส่วนสิบสองนะเพราะว่ามีแค่ส่วนสี่กับส่วนหก แล้วก็เก้าเศษหนึ่งส่วนหกนี่ก็คือเป็น เก้าเศษสองส่วนสิบสองเอง เราจะเห็นว่าเก้าเศษเก้าส่วนสิบสองเนี่ยมีค่ามากกว่า เก้าเศษสองส่วนสิบสองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง แปดเศษสี่ส่วนเจ็ดกับแปดเศษหนึ่งส่วนหก เราปรับตัวส่วนเป็นสี่สิบสอง แปดเศษหนึ่งส่วนหกนี่ก็คือเป็นแปดเศษเจ็ดส่วนสี่สิบสอง และแปดเศษสี่ส่วนเจ็ดนี่ก็คือเป็น แปดเศษสิบหกส่วนสี่สิบสองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า จากตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ ยังไงเก้าเศษสองส่วนสิบสองก็มากกว่าแปดเศษสิบหกส่วนสี่สิบสองถูกไหม และแปด แปดเศษสิบหกส่วนสี่สิบสองก็มีค่ามากกว่าแปดเศษเจ็ดส่วนสี่สิบสอง อ่าเราบอกว่า เรียงลำดับ จากมาก ไปน้อยได้ดังนี้ก็คือ เก้าเศษเก้าส่วนสิบสองนี่คืออะไรก็คือเก้าเศษสามส่วนสี่ ดูตามโจทย์เนาะ เก้าเศษสองส่วนสิบสอง คือตัวไหนก็คือเก้าเศษหนึ่งส่วนหก หรือก็คือเศษห้าสิบห้าส่วนหกนั่นเอง แปดเศษสิบหกส่วนสี่สิบสองนี่คืออันไหนก็คือเศษหกสิบส่วนเจ็ด และอันสุดท้ายคือ แปดเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้มันมีอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าสนใจถ้าชอบ เห็นว่าเป็นประโยชน์คลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ อ่าและทีนี้ถ้าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมหรือมีอะไรเสนอแนะก็คอมเมนต์ลงมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ